ชายหนุ่มค่อยๆเดินถ่างขาทีละนิดมายังคอกม้า เสียงเปิดประตูทำให้ดาวหันมามองด้วยความสงสัย เห็นสีหน้าไม่สู้ดีของเขาจึงเข้าไปพยุงตัวถามด้วยความเป็นห่วง ไปโดนอะไรมาเป็นอะไรไหม ดอยหันมามองด้วยหน้าทรุดโทรมตอบกลับไปอย่างตะกุกตะกัก ช่วยด้วยฉันรู้สึกเหมือนโดนแทง ดาวตกใจรีบพามานอนที่เตียงดูรอยแผลแต่กลับไม่มีทำเอาเธองง ไม่ทันได้อธิบายชายหนุ่มก็ได้นอนสลบไป ตัดมาอีกสถานที่หนึ่ง อะไรกันที่นี่คือเดี๋ยวก่อนรู้สึกคุ้นๆชักกล ดอยมองไปรอบตัวปรากฏเป็นสถานที่อันว่างเปล่าวสีขาว เสียงผู้หญิงที่คุ้นเคยเรียกขึ้น ไงไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้าง ชายหนุ่มหันมามองเสียงนั้นเห็นเป็นเทพธิดาคนเดิม ก็ถึงกับพูดกลับไปด้วยความน้อยอกน้อยใจ นี่ทำไมถึงส่งผมไปสภาพแบบนั้นอะ รู้ไหมว่ามันเหนื่อยแค่ไหนไม่ให้อะไรเลยชักอย่าง แล้วแบบนี้จะไปปราบราชาปีศาจยังไงเนี่ย เทพธิดาถือสมุดไว้กลางอกยิ้มแห้งๆเกาหัวพูดด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อย โทษทีโทษทีพอดีว่าฉันลืมให้เองนะ ที่เรียกมาที่นี่ก็เพราะเรื่องนี้เองแหละ เธอเปิดสมุดเล่มโตแล้วกล่าวต่อ แล้วนายอยากได้พลังแบบไหนล่ะ แล้วมีแบบไหนบ้างล่ะครับ เทพธิดาอธิบายถึงพลังที่เลือกได้มา ก็มีพลังสรรสร้างควบคุมเวทมนต์มานาได้อิสระเก็บของได้ไม่จำกัดติดวอกรวมอุปกรณ์วัตถุดิบรู้ข้อมูลทุกสิ่งที่สัมผัสตาทิพย์หรือเรียกว่าเนตรมารและพลังในการอย่างรู้อนาคตจะเอาอันไหนล่ะ ดอยหลับตาเอามือเกาคางครุ่นคิดอย่างจริงจัง เทพธิดาเห็นแบบนั้นก็รู้สึกปิติยินดีที่เห็นถึงตั้งใจเพื่อเอาไปปราบจอมมาร แต่ในความคิดของเขานั้นกลับไปอีกทาง เดี๋ยวก่อนนะตาทิพย์ก็แปลว่าสามารถมองทะลุเสื้อผ้าได้อดีต เขาเริ่มแสยะยิ้มอย่างหื่นกาม เทพธิดาเห็นสีหน้าแบบนั้นจึงเข้าใจทันทีเลยเอาหนังสือในมือทุบหัวไปหนึ่งรอบเสียงดัง โป๊ะ นี่แกไม่ได้พยายามจะเอาชนะจอมมารเลยนี่หว่า ชายหนุ่มล้มลงกับพื้นพูดขึ้น โทษทีพอดีหัวมันคิดไปแบบนั้นอ่ะ นี่ว่าแต่ตอนโดนรถชนตายมีใครระมางานศพผมไหม ก็มีนะแต่นายไม่ได้ถูกรถชนตายชะหน่อย เขาทำหน้ามึนงงพร้อมทำเสียงตกใจ หะ ก็นายอะตกท่อตายต่างหาก ชายหนุ่มลุกขึ้นรีบพูดมาทันที เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทำไมตรูตายโง่จังเนี่ย ในระหว่างที่รถจะชนนายอะก็ได้เบรกเอาไว้ได้ทันพอดี แต่นายดันไม่ดูพื้นเลยตกท่อระบายน้ำที่ไม่มีฝา หัวกระแทกกับพื้นถนนตาย เทพธิดาเริ่มเก็บอาการไม่อยู่เอามือ ปิดปากแล้วหัวเราะ ห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วหลังจากนั้นนายก็เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ ว่าเป็นการตายที่อีกอย่างว่าที่สุด ห้า ร้อยห้าสิบห้า การตายแบบนี้ฉันเพิ่งจะเจอเป็นครั้งแรกเลยรู้มา ห้าร้อยห้าสิบห้า เธอหัวเราะไปเช็คน้ำตาไป หากอ พอทีไม่อยากฟังแล้ว แล้วหลังจากนั้นนายก็เป็นมีมไปช่วงหนึ่งเลยแหละ ห้าร้อยห้าสิบห้า ดอยทำตัวไม่ถูกรู้สึกอายแบบสุดๆแทบเอาหน้าแทรกแผ่นดินหนี และตะโกนออกมา ออกอ รับไม่ได้ เอาหน้าหน้าไหนไหนนายก็มาต่างโลกแล้ว มาเริ่มต้นใหม่เถอะเอาละจะเอาพลังไหน ชายหนุ่มเงยหน้าพยายามตั้งสติพูดขึ้น งั้นเอาพลังตีบวกวัตถุแล้วกัน งั้นโอเคนะ เทพธิดาเปิดสมุดเล่มโตยื่นมือมาทางเขาเกิดเป็นแสงออโรราบนหนังสือ ท่องบทร่ายเวทเป็นภาษาเทพโบราณมนุษย์ไม่สามารถฟังออกได้ มีตัวอักษรปริศนาปรากฏลงบนพื้นเป็นวงกลมรอบตัวชายหนุ่มแล้วเกิดเป็นแสงเจ็ดสี ร่างกายเขาได้ลอยขึ้นเพื่อรับพลังใหม่ ชายหนุ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เข้ามาในร่างกาย มันค่อยๆแทรกแซงไปตามผิวหนังผ่านเนื้อเยื่อเส้นเอ็นกระดูกฝังลึกเข้าในจิตวิญญาณ เมื่อเสร็จพิธีเทพธิดาก็เอ่ยคำก่อนจากกัน โอเคงั้นขอฝากนายจัดการจอมมารด้วยล่ะ เธอส่งเขาไปยังต่างโลกทันที เกิดเป็นแสงสีขาวรอบตัวชายหนุ่มและในช่วงวินาทีที่เขากำลังจะวาปอหายไป เทพธิดาก็ได้พูดขึ้นเหมือนรู้สึกผิด จุดอ่อนของจอมมารก็คือนาย ดอยสงสัยกับคำพูดนั้นพยายามจะเอ่ยถามแต่กลับส่งเสียงอะไรไปไม่ได้เลย ก่อนจะหายไปเห็นริมฝีปากของเธอมีหยดน้ำตาไหลรินลงมาถึงบริเวณคาง เขาตระหนักได้ถึงความโศกเศร้าและได้วาปอไปในที่สุด เช้าวันต่อมาที่ต่างโลกแฟนตาซี ดอยค่อยๆลืมเปลือกตาขึ้นอย่างช้าๆเห็นดาวนอนอยู่เตียงเดียวกันใบหน้าของสองคนนั้นขนาดใกล้ชิด เขาจ้องมองใบหน้าอันน่ารักริมฝีปากอมชมพูแสงแดดอบอุ่นยามเช้ากระทบเข้ากับผิวผ่องใส ทำเอาราวกับอยู่ในมนต์สะกดเธอค่อยๆลืมตา เห็นชายหนุ่มมองมาอย่างจดจ่อทำเอาเธอตกใจรีบลุกขึ้นจากเตียง ดาวเอ่ยถามด้วยความเขินเล็กน้อย นี่นายตื่นนานแล้วหรอ เมื่อกี้เองแหละว่าแต่ขอบคุณนะที่ช่วยฉันนะ ดอยมองมาที่เธอยิ้มให้อย่างอ่อนโยน เมื่อเธอเห็นแบบนั้นก็ถามด้วยความเป็นห่วง ร่างกายไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหม อ่าไม่เป็นอะไรแล้ว ดอยคิดกลับในหัว อันที่จริงก็ไม่เป็นไรอยู่แล้ว แค่ตรูเจ็บตูดเฉยๆ เมื่อเป็นเช่นนั้นดาวจึงอุ่นใจและไปทำงานในเมื่อวันนี้เป็นวันหยุดของดอยจึงมาห้องสมุดของเมืองเพื่อศึกษาเรื่องราวข้อมูลบนโลกใบนี้แบบจริงจัง เขาหยิบหนังสือหลายเล่มมาอ่านเป็นภูเขาจนผ่านไปหลายชั่วโมง โอเคเข้าใจโลกใบนี้แล้วแบบคร่าวๆแล้ว สรุปแบบง่ายๆก็คือพลังเวทของโลกใบนี้มาจากธรรมชาติ มนุษย์สามารถกักเก็บพลังเอาไว้ในร่างกายได้ ถ้าเก็บเอาไว้ได้เยอะก็จะสามารถปลดปล่อยเวทมนต์ที่ทรงพลังออกมาได้มาก ส่วนการฆ่ามอนสเตอร์ก็จะ drop หินเวทนำมาขายได้ และทุกคนสามารถขายของจากมอนสเตอร์ อย่างพวกเล็บมังกรให้ทางกิลด์ได้ ชายหนุ่มเอนหลังลงนอนอย่างขี้เกียจบนเก้าอี้เอ่ยคำขึ้นเบาๆ เฮ้ย ปวดหัวเลยต้องมานั่งอ่านข้อมูลเยอะขนาดนี้ นี่ขนาดสรุปย่อแล้ววะนะเนี่ย จากนั้นเขาก็เดินออกจากเมืองเข้ามาในป่าแถวนั้นและฝึกใช้พลังที่ตนเองได้รับ โอเคพลังโดยกำเนิดของเราคือเวทสร้างสิ่งของขนาดเล็ก แต่พลังที่ได้รับมาจากเทพธิดาคือเวทตีบวกวัตถุดิบตอนได้มาความรู้เรื่องการใช้งานก็เข้ามาด้วย ก็แค่แบบคร่าวๆต้องมาลองเองอีก เขาได้ทดลองต่างๆมากมาย โดยที่พลังนั้นสามารถหลอมรวมวัตถุสองอย่างให้เข้ากันได้ อย่างเช่นนำแท่งไม้มารวมกับแร่เหล็กก็จะเป็นแท่งไม้ที่เป็นเหล็ก แต่ความแข็งก็จะลดลงตามหากเป็นการหลอมระหว่างไอเทมก็จะเป็นการรวม skill ทั้งสองหรือสร้าง skill ขึ้นมาใหม่ ส่วนด้านความแข็งนั้นหากเป็นการรวมระหว่างความแข็งที่มากกว่าเข้ากับน้อยความแข็งก็จะลดลงตาม เว้นจะเป็นการรวมแข็งกับแข็งก็จะไม่ลด เขาได้ทดลองมาหลายชั่วโมงจนใกล้จะมืดค่ำก็รู้สึกพอจึงได้เดินทางไปที่กิลด์นักผจญภัย เข้าไปดูใบอีเวนต์และค่าว่าจ้างจากทางกิลด์ ที่ผนังใบรับจ้างวานนั้นมีหลายฉบับความยากง่ายมีถึงระดับหนึ่งถึงสิบ ชายหนุ่มมองอย่างจดจ่อแต่มีเสียงผู้ชายเรียกขึ้นมา ไงพี่ชายคนนั้นอาจสนใจมาร่วมปาร์ตี้กันไหม ดอยหันไปมองปรากฏเป็นนักผจญภัยชายสวมเสื้อเกราะเหล็กที่เอวมีดาบติดเอาไว้ หน้าตาประมาณเด็กอายุ ยี่สิบห้า โบกมือทักทายอย่างเป็นมิตร ไงฉันชื่อรันกะอยากชวนนายเข้าปาร์ตี้ ดอยมองมาอย่างสงสัยเอ่ยถาม ทำไมถึงอยากได้ผมเข้าร่วมล่ะ ก็เพราะว่าฉันเห็นนายใช้ skill หายาก เลยอยากชวนหรือนายมีปาร์ตี้อยู่แล้วหรอ ดอยไม่ตอบกลับอะไรคิดในใจชั่วครู่ ก่อนจะตอบ เอาจริงเราเองก็ควรจะมีปาร์ตี้คอยช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อน เขาจึงยื่นมือออกไปพร้อมกับพูดขึ้นว่า ผมเข้าร่วมด้วยครับ ผมชื่อดอยนะครับ งั้นก็ยินดีที่ได้รู้จักเรียกผมว่ารันกะนะ ทั้งสองจับมือกันอย่างเป็นมิตร